ครับสวัสดีสมาชิกเพื่อนที่ใช้กล้อง Insta สามหกศูนย์ x สี่ อยู่นะครับ สามารถที่จะใช้กล้องนอกจากจะถ่ายภาพ action ครับหรือใช้ท่องเที่ยวแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะถ่ายภาพที่เป็น สามมิติ เรียกว่า ทรี ดี ครับ เป็นการสแกนพื้นที่ ขออภัยซูมมากเกินนะครับ เราสามารถที่จะสแกนพื้นที่ สามารถที่จะสแกนพื้นที่ที่เราเดินทางไป ยกตัวอย่างในภาพนี้นะครับ เป็นวัดพระสี่อิริยาบถ เมื่อเราถ่ายภาพด้วยการเดินครับ เดินไปในพื้นที่เป็นการสแกนนั่นเอง ลองดูเส้นทางการสแกนนะครับ นี่ครับ เดินสแกนไปตามเส้นทาง ไปรอบๆ รอบๆ ให้ชมการสแกนนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะเดินไปรอบๆ เพื่อให้ได้ครบครอบคลุมพื้นที่นะครับ เดินไปที่อุโบสถ แล้วก็ไปจบที่เดิมครับ ที่เริ่มต้นนะครับ นี่เรียกว่าเป็นการ walk through ครับ ถือถือกล้องไว้เหนือศีรษะนะครับ ยืนขึ้นไปนิดหนึ่งแล้วก็เดินไปรอบๆครับ เมื่อเราได้ไฟล์กลับมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำไฟล์มาทำงานนะครับกับเว็บไซต์นะครับที่ CupixVista นะครับ CupixVista เพื่อสร้างไฟล์ที่สามารถที่จะเป็นการสแกน ทีนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือภาพนี้ที่เป็นการสแกนพื้นที่นะครับ แล้วก็มีเป็นการเป็น virtual tour ด้วยครับ จุดนี้นะครับ จุดที่เป็น mark ตัวนี้ เป็น bubble ตัวนี้ เช่นสมมติว่าผมจะไปชมพระสี่อิริยาบถตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็นพระยืนนะครับ อิริยาบถยืน ผมก็คลิกที่นี่เลยครับ คลิกแล้วก็หมุนชมได้เลยครับ เป็น virtual tour เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ดีมากนะครับ เพื่อท่านใดมีงานลักษณะนี้นะครับ หรือ เจดีย์ ตรงนี้เป็น เจดีย์ ประจำมุมนะครับ เป็น เจดีย์ ปราสาทยอดครับ ก็คือมียอดทรงระฆัง ผมก็แพนดูแบบนี้ได้ ครับ หรือตรงนี้เป็นฐานชุกชีก็ขึ้นมา แล้วก็มาชม ฐานชุกชีประดิษฐานองค์พระพุทธรูปด้านบนได้ ครับ กดชิป โทษนะกด control นะครับ กด control ค้างไว้แล้วก็ เราสามารถเลื่อนไปทั้งแผ่น ถ้าจะซูมก็สองนิ้วเลื่อนซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้นะครับ เราจะปิดตัว bubble นี้ก็ได้นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือมันเหมือนเรา ถ่ายภาพจากทางอากาศลงไป เพื่อให้ได้เห็นว่ามีส่วนประกอบไหนนะครับ ในการเดินสแกนเนี่ยผม ทำตามแอปพลิเคชันที่ เราต้องดาวน์โหลดมานะครับ ดาวน์โหลดมา แอปพลิเคชัน Vista Capture ก็จะ ถ้าอยากได้ทั้งภาพที่เป็น Virtual Tour แบบนี้นะครับ ที่ เห็นภาพแบบนี้นะครับ ก็จะต้อง เดินไป record ไปสแกนไปเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ครับนี่ครับ ให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ผม ผมเดินไปแบบนี้นะครับ เวลารวมทั้งหมดนี้ อยู่ที่ ยี่สิบ นาที ครับ เดินไปซึ่งเราก็ต้องวางแผนนะครับ ว่าจะ สแกนจากไหนไปไหน ตรงไหนต้องการรายละเอียดก็หยุด ช้าๆหน่อย เดินช้าๆหน่อยนะครับ ครับก็จะใช้วิธี สแกนไปรอบๆ ตรงไหนเดินเร็วก็จะเป็นแบบนี้ครับ speed ที่ดีคือเดินแบบช้าๆ สีฟ้านะครับ สีฟ้านี่คือเดินได้ ได้ความเร็วพอดีแหละ แต่ตอนนี้รีบรีบเนื่องจาก เวลามันเหลือน้อย มันจะครบ ยี่สิบ นาที มันต้องวางแผนนะครับ ต้องวางแผนส่วนไหนสำคัญก็เดินช้าๆให้พอดีพอดี ซึ่งเดินช้าเดินเร็วจะมีผลต่อคุณภาพของภาพ ที่จะออกมานะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่จะได้ประโยชน์จาก การใช้แอปนี้นะครับ เช่นเราอยากรู้ว่า ตรงฐานไพทีนะครับ ฐานไพที จากจุดนี้ กว้างยาวเท่าไหร่ มันมันสามารถวัดได้นะครับ จากหน้าสุดไปหลังสุด วัดมาฐานไพที ก็หาตัวอ้างอิงนิดหนึ่งนะครับ ฐานไพที หรือฐานที่ยกสูงตัวนี้ ยาวทั้งหมด สี่สิบหก เมตรที่รวมมุกด้านหน้านะครับ นี่คือส่วนที่เราสามารถจะวัดออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ กับท่านที่จะใช้ประโยชน์ครับ หลายๆแบบ นอกจากนั้นก็ยัง วัดความสูงครับ heat map Camera Preset ตัวนี้ก็คือมุมมองนะครับ ถ้าเราจะมองจากด้าน top ลงไป มองจากด้านล่างอันนี้ไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนะครับ มองจากด้านหน้า มองจาก left right ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทำ ทำมาให้ชมเพื่อเป็นไอเดียว่า เราเคยเห็นต่างประเทศเขาก็ทำเยอะนะครับ แต่อันนี้ให้ดูว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริง สมมุติว่าจะต้องไปที่โบราณสถาน ซึ่งผมคิดว่า เอ่อ มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับ กับการสำรวจ กับการอ้างอิงต่างๆนะครับ ในข้อมูล อย่างบันไดตรงนี้ ผมอยากรู้ว่าเป็นยังไง สมมติต้องสอนหนังสือนักเรียนนะครับ ผมก็เพียงคลิกเข้าไป แล้วก็เปิดดูว่าบันไดมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ขั้น ก็ทำให้ใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้นะครับ หรือข้างหน้าเป็นห้องชำระกาย คืออะไรห้องชำระกายครับ ตรงนี้เป็นห้องสำหรับชำระกายให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณวัด อ่า อันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำโบราณครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะได้เพิ่มเติมไอเดียในการใช้ Insta สามหกศูนย์ X โฟร์ นะครับ กับการประยุกต์ใช้ในงานจริงในสถานการณ์จริงที่เราไปชมหรือต้องทำงานในเชิงของสำรวจสถานที่ที่เป็นโบราณสถาน แล้วเอาเข้าที่ประชุม หรือเป็นโรงงานก็ได้ครับ โรงงานหรือสถานที่ก่อสร้างหรือถ้าจะเป็นสถานที่สำคัญในการจัดงานการวางผังงาน จะได้มานั่งคุยกันในแบบเป็นวิชวลนะครับ เป็นวิชวลกดดูได้ว่าจุดนี้จะเติมไฟอะไรจะเพิ่มอะไรเข้ามาครับมีเสาศิลาแลงอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะกดแบบนี้ได้ เป็นการทำงานบนเว็บนะครับ บนคลาวด์ระบบของเขาจะประมวลผลด้วย Cloud เอ ไอ ที่จะได้แบบนี้ออกมา งานของเราก็เป็นเพียงแค่เดินไป ถ่ายพื้นที่ที่ต้องการจะสื่อ ซึ่งยังไม่หมดนะครับ ผมต้องวางแผนเดินมากกว่านี้เพื่อให้ได้ area ซึ่งถ้าวัดขนาดใหญ่ ถ้าโบราณสถานที่เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ ผมอาจจะต้องแบ่งแบ่งเป็น areas นะครับ แต่ละ area ก็ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ จะนำไอเดียในการประยุกต์ใช้เครื่องมือที่เรามีนะครับ เรียกว่าเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่เรามีด้วยการนำมันมาใช้กับเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ ถือกล้องไปถ่าย หลังจากนั้นเอาไฟล์ในกล้องนะครับ จะถอดเมมหรือจะต่อ Type C ก็ได้นะครับ เอาไฟล์เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ไฟล์เข้าไปที่ cupixvista dot com นะครับ ไปที่ cupixvista dot com เขาก็จะมีให้เรา create new ให้เรานำไฟล์ที่เรามีนะครับ มาวาง อย่างตอนนี้ที่โบราณสถานวัดสิงห์กำลังประมวลผลนะครับ อาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงหน่อย แต่ก็คุ้มกับ บริการฟรีที่เขามีให้ตอนนี้นะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยเราก็ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดเอาไฟล์ที่เขาทำเสร็จเนี่ยนะครับ ไฟล์ที่เสร็จนี้เรียบร้อย เอาไปเปิดที่ Vista Point cupixvista dot com ก็คือของเจ้าเดียวกัน เพียงแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเปิด เปิดเสร็จก็จะเป็นภาพที่เราได้ชม หลังจากนั้นก็มาซูมเข้าซูมออก แล้วก็มาอธิบายอย่างเช่นจุดนี้เป็นมณฑป เรียกว่ามณฑป พระพุทธรูปสี่ปรางนะครับ ก็มียืน นั่ง เดิน นอน ฝั่งนี้เป็นพระไสยญาติครับ เราจะได้มาคุยกันแบบนี้ ผมมีโปรเจกต์ที่จะไปโบราณสถานต่างๆ ในอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็จะทำประมาณนี้ หมายถึงว่าไปแล้วมีเวลาอยู่จุดนั้น บวกเข้าไปอีก ยี่สิบ นาทีก็จะสำรวจแบบนี้เลยครับ มันจะทำให้เราสนุกแล้วก็แต่ละโบราณสถานก็มาคุยกัน คุยอธิบายแต่ละจุดอันนี้คืออะไรคืออะไร ผมคิดว่าหลายท่านคงจะเห็นโอกาสสร้างงานแล้วนะครับ อาจจะมีอะไรกวนตาหน่อยไม่เป็นไร เราเอาสาระยิ่งท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ต้องสอนหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับ ก็ใช้สื่อแบบนี้สอนนักศึกษานักเรียนได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ยังไงอย่าลืมกดกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เพื่อจะได้ชมสื่อแบบนี้มากขึ้นในอนาคตครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ครับ